3 2 1สวัสดีครับนักเรียนครับ ก็ตามยุคตามสมัยของโควิดนะครับ ก็ทีแรกครูคิดว่าจะสอน ทีละห้องทีละห้องนะครับก็สงสารนะครับนักเรียนบางคนคุณครูเขาสั่งงาน เป็นส่วนๆไปนะครับครูก็ กลัวจะมีปัญหาในเรื่องของภาระงานนะครับถ้าจะให้นักเรียนเข้าเรียนนะครับก็ย้ำว่าเวลานะครับเวลาเข้าเรียนเนี่ยนะครับของครูให้เรียนในตารางแต่ครูจะเข้าเช็คชื่อนะครับ เช็คชื่อในเวลาก่อนจะหมดคาบสัก10 นาทีก็แล้วกัน นะครับในช่วงนี้เพื่อที่จะไม่ให้นักเรียนมีปัญหาในเรื่องของการใช้เน็ตมือถือมากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับไม่ใช่เป็นไลฟ์สดนะครับครูก็เตรียมไว้เพื่อที่จะ มีปัญหาอะไรนะครับ พูดถึงตำแหน่งสัมพัทธ์ของข้อมูลนะครับตอนนี้เราพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งสัมพัทธ์ของข้อมูลเนี่ย ลักษณะการคิดนะให้คิดคล้ายๆมัธยฐานนะครับคิดคล้ายๆมัธยฐานโดยตอนนี้เนี่ย เรามารู้เนื้อหาก่อนว่าตำแหน่งสัมพัทธ์ของข้อมูลเนี่ยถ้าเราเรียนไปเราต้องมีความรู้อะไรบ้างนะครับหนึ่งนะเธอต้องบอกความหมายของ ควอไทล์ได้ ความหมายของเดไซน์ได้เปอร์เซนไทล์บอกเลยไหมได้ควอไทล์คือแบ่งเป็น4ส่วนเดไซน์คือแบ่งเป็น10ส่วนเปอร์เซนไทล์แน่นอนครับเปอร์เซ็นต์คือ100ส่วนเสร็จนะครับ2หาตำแหน่ง นะครับตำแหน่งของมัน ก็เดี๋ยวไปคุยใน ระดับลึกเอาไปดูความหมายก่อนนะครับที่บอกครับว่าควอไทล์คือการแบ่งข้อมูลออกเป็น4ส่วน เหมือนกับมันมีอ้อยอยู่1ท่อนเราผ่า3ครั้งได้เป็น4ท่อนก็เลย มีตัวแบ่งทั้งหมดอยู่3ตัวซึ่งตัวแบ่งที่1เรียกว่าควอไทล์ที่1ที่2และก็ควอไทล์ที่3นะครับทีนี้สังเกตดูนะครับเวลาวัดระยะนี่นะครับว่าคำว่าควอไทล์ที่1แปลว่าอะไรย้ำนะ แปลว่าน้อยกว่าเนอะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ นะครับถ้าจดว่ามากกว่าปั๊บให้เราไปลบออกเลยเช่นบอกว่ามากกว่า3มีอยู่4รอบ3ต่อ1แสดงว่าควอไทล์ที่1ย้ำนะครับให้ยึดคำว่าน้อยกว่าเป็นต้นแบบ มากกว่าอย่าไปใช้นะครับมากกว่าอย่าไปใช้ ต้องไปลบก่อนถึงจะยังไงตรงตามที่โจทย์ถามไงนะครับตรงตามที่โจทย์ถาม ต่อไป decile คือ การมองเดซินะถ้าเป็นระบบวิชาฟิสิกส์ถ้ากลุ่มพวกเราเรียนมาอยู่แล้วนะครับวิชาฟิสิกส์เดซิก็คือส่วน10นะครับเดซิเมตรเดซิเบล นะครับคือส่วน10พันตัวแบ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด9ตัวนะครับก็มี1 2 3 4 5 6 7 8 9แน่นอนนะครับเสร็จเรียบร้อย คำว่า decile ที่ 4 คือต้องเอาอะไรนะน้อยกว่า 4 ส่วนใน 10 ส่วนนะครับมากกว่าไม่ได้นะย้ำว่าน้อยกว่าเท่านั้น decile คือน้อยกว่าเท่านั้นย้ำแล้วย้ำอีกนะครับอย่าลืมนะว้าสวยไปนะนี่ น้อยกว่านะครับเสมอ ย้ำต่อไปเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องพูดถึงว่าคืออะไรนะครับคงไม่เขียนสเกลให้ดู ก็มีทั้งหมดอยู่ 99 จุด นะครับตั้งแต่1ถึง99 นั่นแหละ นะครับเอาละทีนี้เมื่อกี้ว่าน้อยกว่า ดูในเลยนะครับจะเห็นชัดเจนดี ดูนะครับมัธยฐานคือตำแหน่งตรงกลางคือแบ่งครึ่ง ข้อมูลเรียงจากน้อยไปมาก นั่นหมายความว่าตอนนี้จากแผนภาพเราจะเห็นว่าค่า3ค่าที่มันเท่ากันคือ มัธยฐานเท่ากับควอไทล์ที่2เท่ากับเดไซน์ที่5และยังเท่ากับเปอร์เซนไทล์ที่50เปอร์เซนไทล์50ด้วย นะ แต่ถ้าเรียนดูลึกไปนิดนึงนะครับก็จะเห็นว่านะเส้นนี้เป็นเส้นแบ่ง นะครับตรงนี้เป็นเส้นแบ่ง เส้นนี้ นะครับเป็นเส้นแบ่งและเส้นนี้ก็เป็นเส้นแบ่ง แบ่งอะไร แบ่ง และก็ตรงกลางก็แบ่งออกเป็น 25% 25% 25% หมายความว่าเจ้าตรงนี้เราอาจจะมีชื่ออีกหนึ่งคือคอไทล์ที่1ซึ่งคอไทล์ที่1เนี่ยถ้ามองดีๆเนี่ยมันก็ประมาณว่าเดไซน์ที่ 2.5 นั่นแหละ หรือเปอร์เซนไทล์ที่ 25 ส่วนเส้นนี้ครับมันคือคอไทล์ที่3นะซึ่งคอไทล์ที่3เนี่ยมันคือเดไซน์ถ้าเห็นไหมระหว่าง7กับ8ก็ประมาณเดไซน์ที่ 7.5 นะครับแล้วก็เปอร์เซนไทล์ที่ 75 ตรงนี้ก็มัธยฐานคอไทล์ที่2เดไซน์ที่5เปอร์เซนไทล์ที่ 50 ตามนี้นะตามนี้โอ้75 บาท นะครับ นี่นะครับรูปแบบ ไปดูวิธีการถ้าถามนะเติม คอไทล์ที่1มันเป็นกี่ส่วนตอบ4ส่วนต่ำสุดคือ1สูงสุดคือ3เดซิคือ10ส่วนต่ำสุดคือ1สูงสุดคือ9นะครับอย่างไวต่อไปเปอร์เซ็นต์คือแบ่งเป็น100ส่วนนะครับโดยเปอร์เซ็นต์ไทยคือ1เดไซน์คือเดไซน์สูงสุดคือ99จบเสร็จแค่นี้เอง นะครับไม่มีปัญหา อันนี้ บทสรุปนี้นะครับเดี๋ยว จะให้เรียน จดหน้านี้ลงไปในสมุดด้วยนะครับ จดนะครับ <coughs> ต่อ มาดูความหมายคำว่าเปอร์เซนไทล์คืออะไร เปอร์เซนไทล์คือการชนะคนมานะครับ การชนะ เช่น นี่ สมพรอันนี้อันย้ำนะครับว่าอันนี้ ออก ข้อสอบแน่นอน ข้อสอบแน่นอน มาดู สมพรได้คะแนนคิดเป็นเปอร์เซนไทล์ที่ 80 คำว่าเปอร์เซนไทล์ที่ 80 คือการชนะคนหมายความว่า ใน 100 คน ชนะมา 80 คนนะครับไม่เกี่ยวกับคะแนนสูงสุดเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับว่าคะแนนเต็มร้อยไม่ใช่นะครับเปอร์เซ็นต์ที่ 80 ไม่เกี่ยวกับคะแนนเต็มร้อย นะครับรู้แต่ว่าชนะมาแบบนี้ผ่านไหมไม่รู้ว่าผ่านได้ครึ่งไหมไม่รู้ว่าได้ครึ่งไหมไม่รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ นะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนอยากดูตัวเองว่าตัวเองเก่งไม่เก่งเรียนไปดู PR นะครับในสมุดปพ.6 หรือว่าใบแสดงผลการเรียนเธอนะครับไปดูว่า PR เท่าไหร่ถ้าเราเป็น PR ที่ 99.9 คือเรามือหนึ่งของโรงเรียนเลยเนอะแต่ถ้าเราเป็น PR ที่1เนี่ยโอ้โหแต่นะว่าเราขี้เหร่มากนะครับแพ้ทุกคน นะครับไปดูเอา มาดูช้อยข้อนี้สมพรสอบได้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์80จากคน 4,000 คนนะครับหมายความว่า100 คนชนะมา80เพราะฉะนั้น 4,000 คน 4,000 คน ก็ชนะมาเท่าไหร่ก็เป็น80ส่วน100คูณ 4,000 นั่นแสดงว่าเขากำลังชนะคนมาทั้งหมดอยู่ 3,200 คน นี่คือชนะ ถ้างั้นแพ้กี่คนก็ประมาณเอา 4,000 ดีเนาะตั้งเหลืออยู่ 800 ตอบข้อไหนครับตอบข้องงูสุกเสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย ไอ้ที่บอกตัวนี้เนี่ย1ข้อใดถูกต้องนี่นะ1สมพรที่80ไม่เกี่ยวนะครับข้อนี้ไง แพ้คนมาตั้ง800คน2คะแนนเต็มไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยนะครับ ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ไปดูต่อนะครับ ข้อ1นักเรียนสอบได้ตำแหน่งคอท้ายที่อะไรถ้าหากว่า1ใน4ที่ได้สูงกว่าเขาสูงกว่านะครับแสดงว่าตอบคอท้ายที่3คือมากกว่าให้ลบก่อนนะครับมากกว่าคือสูงกว่า1ใน4ต่ำกว่าถูกต้องครับนี่เลยคอท้ายที่1ต่อไปข้อ3เดไซน์ น้อยเอาเป๊ะเลยครับตอบเลยครับเดไซน์ที่6ได้เลยนะครับนี้นะ ไปข้อ4ครับข้อที่4น้อยกว่า ตำแหน่งคะแนนน้อยกว่าโอเคตอบเลยครับ ใน10ส่วนก็เดไซน์ที่4สูงกว่า ได้สูงกว่าใน 10 สูงกว่าใน 10 ก็คือเอา 1 ไปลบ 10 เหลือ 9 ตอบเดไซน์ที่ 9 เปอร์เซ็นต์บ้างเปอร์เซ็นต์มีคำว่าอะไรน้อยกว่าตรงตามตัวตอบเปอร์เซ็นต์ไทที่ 40 นะครับ เปอร์เซ็นต์ไทที่ 60 มีคำว่ามากกว่าเอามากกว่าลบออกครับเดียวกันนะครับตอบเปอร์เซ็นต์ที่ 40 20 คนปรากฏว่านงนุชชื่อคนนะครับนงนุชสอบได้เปอร์เซ็นต์ 80 ชนะมา 80 คนใน 100 คน มีนักเรียนที่สอบได้ต่ำกว่านงนุชก็คือชนะ คิดเลยนะครับ ก็มาเลยว่า 80 ส่วน 100 คูณ 20 ไป คูณ 20 ตัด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 ตอบเท่ากับ 16 คนเสร็จเรียบร้อยนะครับได้ 16 คน เมื่อกี้พูดถึงว่าจะมีวิธีการหาตำแหน่งยังไงนะครับตำแหน่งสำหรับข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ถ้าย้อนไปดูเรื่องของ ตำแหน่งของมัธยฐานนะครับมีสูตรว่า n และลืมบวก 1 และก็ส่วน 2ทำไมพอแบ่งครึ่งแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับแต่พอทายแบ่งเป็น 4 ส่วนก็เลยส่วน 4 เดไซน์ส่วน 10 ก็เป็นส่วน 10 เปอร์เซนต์ไทส่วนร้อยก็เป็นส่วนร้อยแต่ว่ายังคงมีคำว่า n บวก 1 เหมือนเดิมนะครับ n บวก 1 เหมือนเดิมเลย นะ ต่อไป ไปดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับข้อมูลมีทั้งหมดอยู่ 9 คน ให้หาครูทำดูข้อเดียวนะครับคือเปอร์เซ็นต์ไทที่ 14 ทำอย่างไรเพราะว่าวิธีการสามอันนี้ทำเหมือนกันเหมือนกันเป๊ะเลย มีในตัวอย่างในเอกสารอยู่แล้วนะครับ นี่คือจะเป็นการบ้านให้เราลองทำดูนะครับ ในหน้าถัดไปนะครับการบ้าน ว่ะครูต้องดูเอกสารเนาะเอกสารอยู่ที่โรงเรียนด้วยหน้าไหน มีนี่มีน้อง เดี๋ยว ไปดูเอกสารว่ามันอยู่หน้าที่เท่าไหร่ ในสั่งการบ้านถูกนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ต้องจับข้อมูลมาเรียงกันก่อน ข้อมูลมาเรียง นะครับ เรียงเลยนะมีอะไรบ้างล่ะ จะมี 40 42 45 42 45 46 46 46 46 49 ไม่พอเอาลงมา 49 50 51และ52นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเค นะครับเพราะ n เป็น 9 n มีค่าเป็น 9นะครับ n เป็น 9 ขั้นตอนที่ 2 ไปหาตำแหน่ง ไปหาตำแหน่ง ตำแหน่งอะไรตำแหน่งคุยต้องทำนี้เดียวนะครับเปอร์เซนไทล์ที่14ก็ต้องเป็น 14% คือส่วนร้อยคูณ n n ก็คือ9บวก1เป็น10จึงตอบตำแหน่งที่ 1.4 นะ 1.4 ทันไหมทันไหม 1.4 เอาละมาดูตำแหน่งที่ 1.4 คิดอย่างไรมาดูนะครับใจเย็นๆเด้อมาดูเด้อ ขั้นตอนที่ 3ค่าของเปอร์เซนไทล์ที่14ย่อมได้มาจาก 1 ตำแหน่งที่1นะครับหยิบมาเลยครับตำแหน่งที่1หยิบมาวางเลย ก็คือ10 40ครับผิดไม่ใช่14 40บวก 0.4 คือทศนิยม แต่ตำแหน่งที่ 1.4 มันยืนอยู่ตรงนี้ นะครับมันยืนอยู่ระหว่างตำแหน่งที่1ที่2ไม่กึ่งกลางบวกห้ามบวกกันหาร2นะครับเพราะมันอยู่ครึ่งไม่ได้อยู่ครึ่งอยู่ระหว่างแต่ไม่ได้อยู่กึ่งกลางไม่ได้อยู่ครึ่งหนึ่ง ในวงเล็บ มันยืนอยู่ระหว่าง42ลบ40เรียนย้ำนะครับว่าตรงนี้ต้องเป็นบวกนะเวลาคำนวณออกมาต้องเป็นบวกให้ติดลบนะไม่ใช่เอาตัวน้อยตั้งลบตัวมากไม่นะครับปรากฏว่าลบกันออกมาซะให้เรียบร้อย นะครับลบกันออกมาเหลืออยู่2จึงตอบเท่ากับ 40.8 เสร็จแล้วแค่นี้นะครับ ครูหาเอกสารไม่เจอเดี๋ยวก่อน ให้ได้ไปทำการบ้านนี่เลยนะครับ ข้อ 30 ในเอกสารเราจะมี 2 ข้อเลือกเอาว่า 30 จุดเท่าไหร่ก็ได้ที่มันแบบ มันมี2อัน 30 ข้างบนข้างล่าง 30 กับ 31 นะครับ เดี๋ยวใน ชั่วโมงถัดไป เราก็จะ มา เฉลยข้อนี้ไปนะครับ เป็นแบบไม่ต้องเลขมากนะครับ เดี๋ยวเรียนมีงานเยอะนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม นะครับ สวัสดีครับ